ซึมเศร้าเนี่ยมันมีความหลากหลายเนาะตั้งแต่คำว่าภาวะซึมเศร้าอารมณ์ซึมเศร้าเฉยๆซึ่งถ้าหากว่า ใครเป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยต้องรู้สึกถึงความซึมเศร้าแน่ๆมันเกิดขึ้นเวลาที่เราผิดหวังเสียใจไม่ได้ดั่งใจสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะคะแต่ถ้าสมมติว่ามันมีความรู้สึกเช่นนั้นเนี่ยอยู่ค้างนานๆนานๆความรู้สึกซึมเศร้าตรงนั้นอาจจะกลายตัวเป็น โรคซึมเศร้า นะคะคำว่าโรคซึมเศร้าในที่นี้อาจจะมีที่มาอีกหลายอย่างนอกจากตัวเหตุที่ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า และเพื่อเมื่อมีภาวะของโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ย แม้ว่าอาการที่แสดงออกมาเนี่ยจะเป็นความรู้สึกนอนไม่หลับกินไม่ได้เบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวัง แล้วก็ ความความที่มองอะไรก็รู้สึกแย่ไปหมดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นด้วยเสมอก็คือความรู้สึกสงสัยไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง นะคะยิ่งเราเศร้าเราก็ยิ่งรู้สึกว่าคุณค่าในตัวเราเองเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เมื่อคุณค่าในตัวเองน้อยลงไปขนาดนั้น ความหมายของตัวเองไม่ค่อยจะมีแล้วแล้วมองอะไรมันก็เจ็บปวดไปหมด หลายคนจะเริ่มรู้สึกว่าการอยู่ของชีวิตนั้นคือความเจ็บปวด ต้องการที่จะหยุดความเจ็บปวดตรงนั้นจึงเข้าใจผิดว่าควรจะหยุดชีวิตซะ ทั้งที่จริงๆแล้วแง่มุมที่กำลังสัมผัสความเจ็บปวดของชีวิตนั้นเนี่ยเป็นเพียงแค่แง่เดียวซึ่งเมื่อระยะเวลาหนึ่งผ่านไปอารมณ์มนุษย์ไม่เคยอยู่นิ่งเสมอค่ะเวลาผ่านไปอารมณ์ของเราจะค่อยๆย้อนกลับมาเป็นด้านที่เห็นความสวยงามของชีวิตได้ แล้วก็ทำให้เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไป หลายคนเนี่ย ไม่สามารถ คือเข้าใจผิดแล้วก็ประคองตัวเองต่อไปไม่ได้แล้วก็ต้องการจะหยุดความเจ็บปวดซึ่งจริงๆแล้วมันจะตามมาด้วยความเจ็บปวดซะยิ่งกว่าของทั้งตัวเขาเองแล้วคนรอบข้างอีกมากมายได้ เพราะฉะนั้นถึงแม้คนที่ซึมเศร้าเยอะๆจะรู้สึกไร้ค่ารู้สึกว่าสิ่งรอบตัวเจ็บปวดไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วอยากฆ่าตัวตายแต่นั่นก็ไม่ใช่คำตอบค่ะ เรื่องของการเกิดโรคซึมเศร้านะคะหรือว่าภาวะซึมเศร้าที่รุนแรงเกินไป โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นได้ก็คือ การที่ท่านเหล่านี้อาจจะบ่นเลยค่ะ บ่นว่าเศร้าจังเลย หดหู่จังเลยท้อใจจังเลยเสียใจจังเลยนะคะบางท่านจะบอกได้ตรงๆแต่บางท่านอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้อารมณ์ตัวเองมากนัก ไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังรู้สึกแย่ๆเนี่ยเรียกว่าอะไรและบางครั้งก็จะแสดงออกด้วยความรู้สึกหงุดหงิดโกรธเกลี้ยกล่อมกับทุกๆคนไปหมดเลยอะไรอะไรมันก็ไม่ดีไปหมดนะคะในความเกลี้ยกล่อมความโมโหไม่ดีไปหมดเนี่ยบางทีติดตามมาด้วยการร้องห่มร้องไห้ เช่นเดียวกับกลุ่มแรกที่รู้สึกเศร้าแล้วก็ร้องไห้นะคะ เรื่องอารมณ์เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆ แต่อารมณ์นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นร่วมกับการที่ท่านเหล่านี้บางทีมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิต ตั้งแต่เรื่องของการนอนหลับ เราเจอว่าผู้สูงอายุกลุ่มที่ติดบ้านติดเตียงนะคะ เรามีการศึกษาของกรมสุขภาพจิต ผู้สูงอายุประมาณ สี่หมื่น กว่าราย เราพบว่ากลุ่มที่ติดบ้านติดเตียงเนี่ย ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีปัญหาการนอนค่ะ นอนไม่หลับ อาการนอนไม่หลับเป็นอาการที่เหมือนปัญหาซึมเศร้าเริ่มมาเคาะประตูได้แล้วนะคะ ท่านอาจจะมีเรื่องเศร้าใจทุกข์ใจจนนอนไม่หลับก็ได้ ในทางกลับกันท่านยังสบายใจดีแต่พอท่านนอนไม่หลับนานๆ ท่านก็จะเริ่มกลายเป็นซึมเศร้าได้ เพราะชีวิตมันรู้สึกไม่ดีเอาซะเลย ปัญหาการกิน กินอะไรก็ไม่ได้ มันไม่อยากอาหารไปซะทั้งหมดเลย หรือในทางกลับกันก็คือโอ้โห ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว มันรู้สึกแย่มาก ได้แต่กินอย่างเดียว กินเพื่อให้รู้สึกเหมือนกับมีความ ทุกข์น้อยลงบ้างจากการกินนี้นะคะดังนั้นการกินที่ผิดปกติจนเกินไป อันนี้ก็เป็นอาการว่าท่านอาจจะมีปัญหาอารมณ์ในเรื่องของซึมเศร้าที่รุนแรงอยู่ก็ได้ ความรู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงค่ะ อ่อนเพลีย ซึม ไม่อยากทำอะไร จะหยิบจะจับอะไรมันก็ดูเชื่องช้า มันไม่ไหวไปหมด ความรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง มองตัวเองในแง่ร้าย ตัวเองไร้ค่า มองคนอื่นก็รู้สึกไม่ ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเนี่ยจะรู้สึกดีกับเราหรือเปล่า มองอนาคตก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเคยพูดถึงอดีตว่า อืม สมัยก่อนนะดีใจจังเลย เป็นคุณครูสอนหนังสือเด็กรัก เดี๋ยวนี้ ทำไมตอนเป็นครูเนี่ย ทำไมเราถึงทำอยู่แค่นั้น มันแย่จังเลย มองอดีตว่าตัวเองล้มเหลว มองปัจจุบันว่าไร้ค่า มองอนาคตว่าสิ้นหวัง อันนี้คือมุมมองของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าได้เลยนะคะ และสิ่งเหล่านี้ใช่แล้วค่ะ อันหนึ่งที่เราคุยกันก็คือ บางทีท่านเหล่านี้อาจจะเริ่มรำพึงรำพันถึงความตาย ไม่อยากอยู่แล้ว อยากตายแล้ว จะตายแบบไหนดี แจกพินัยกรรมให้โน่นให้นี่ ด้วยท่าทีที่หดหู่เศร้าหมอง กรณีอย่างนี้ค่ะ สะท้อนแล้วค่ะว่ามีภาวะซึมเศร้า และถ้าภาวะแบบนี้ลากยาว เป็นแบบนี้เกือบตลอดเวลา เกินกว่า สอง สัปดาห์ ตรงนี้ต้องนึกถึงแล้วค่ะว่าท่านกำลังถูกโรคซึมเศร้า รุกรานอยู่ และจำเป็นมากที่จะต้องรีบพาไปรักษา ไม่อย่างนั้นแล้ว ถึงแม้ท่านจะสูงอายุ แต่จริงๆ ท่านอาจจะอยู่ได้อีก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี อย่างมีคุณภาพชีวิตมีความสุข แต่กลายเป็นว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยไปกระหน่ำซ้ำเติมทำให้ความสูงอายุประมาณหนึ่งเนี่ยดูทรุดฮวบ เป็นคนที่อายุเยอะเกินวัย ทุกข์เกินความจำเป็น แล้วก็ทำให้อายุขัยเนี่ยสั้นลงมาได้ด้วยสารพัดปัญหาค่ะ เขามีทั้งสองด้านนะคะ ถ้าเราจะมองเขาในแง่บวกบ้าง โควิดเนี่ยในครอบครัวที่เข้าใจวิธีการปฏิบัติต่อผู้สูงอายุ และในผู้สูงอายุที่เข้าใจวิธีการปฏิบัติตัวเนี่ย หลายคนจะรู้สึกได้เลยว่าโควิดมาช่วย พิสูจน์ว่าเรารักตัวเองเป็น เราดูแลตัวเองได้ เราจัดการกับตัวเองได้เหมาะสม เราจะภูมิใจมากขึ้น แล้วก็มากไปกว่านั้นก็จะเห็นว่าอู้ลูกหลานรักเรา ลูกหลานพยายาม ส่งอาหารส่งเสบียงมาให้เราลูกหลานพยายามแนะนำว่าจะไปฉีดวัคซีนที่ไหนดีอะไรยังไงลูกหลานโทรมาถามว่าปวดหัวไม่สบายอะไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่เกิด ความรู้สึก สายใยของครอบครัวที่เหนียวแน่นขึ้นได้จากความห่วงใยเพราะมันก็มีเหตุให้ห่วงอยู่ชัดๆอย่างนี้นะคะแต่ในทางกลับกัน บางครั้งเนี่ย เราก็ใช้วิกฤตผิดทาง นะคะปล่อยให้ความ ความสถานการณ์ปัญหาของโควิดเนี่ยแทนที่จะเป็นความตระหนักและป้องกันตัวได้ดีภูมิใจก็กลายเป็นตระหนกตกใจ กลายเป็นว่าอุ๊ยจะทำยังไงดีหวาดกลัวไปซะทั้งหมด ชีวิตเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดคิดวนแล้ววนอีกแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะกลัวอยู่นั่นแหละแต่ไม่ยอมฉีดวัคซีนกลัวอยู่นั่นแหละแต่ก็เผลอไม่ล้างมือกลัวอยู่นั่นแหละแต่ก็เที่ยวย่องไปโน่นไปนี่อะไรเหล่านี้นะคะก็เป็นความกลัวที่นำไปสู่ปัญหาซึมเศร้าได้ถ้าหากว่าหมุนเวียนอยู่เฉพาะความกลัวเหล่านี้โดยที่ไม่ได้มีทางออกไม่ได้ปรึกษาหารือใครไม่ได้คลี่คลายอะไร ในเรื่องของเอ่อลูกหลาน หรือว่าญาติพี่น้องก็เช่นกัน ถ้าสมมติว่าเรามองว่าอู้ดูซิเขาไม่มากอดเราเหมือนเดิม เนี่ยเราไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้เจอหน้ากันเลยไม่สนใจเราแล้วใช่ไหม ถ้าจะรักกันจริงก็ต้องเข้ามาใกล้ชิดสิถ้าเราคิดอยู่บนเงื่อนไขแบบนั้นติดอยู่กับความรู้สึกเช่นนั้นก็จะตัดพ้อน้อยอกน้อยใจรู้สึกว่าตัวเองเหงาตัวเองโดดเดี่ยวก็จะกลายเป็นว่าโควิดนี้เป็นสิ่งที่มาสะกิดสิ่งที่มาซ้ำเติมให้ภาวะซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้าเนี่ยรุนแรงยิ่งขึ้นได้ปัจจุบันเราเจอทั้งสองแบบเลยค่ะ ผู้สูงอายุที่เข้มแข็งที่มีพลังใจดีมีครอบครัวที่เหมาะสมดูแลได้ก็แบบหืมยิ้มหวานยิ้มแป้นนะคะมีความสุขกันไปรู้ว่าไม่ต้องเจอกันบ่อยเลือกเจอกันในจังหวะที่เหมาะสมแล้วพอเจอกันทีเนี่ยก็แบบส่งจูบกันไกลๆก็ได้ไม่ต้องโผล่เข้ากอดกันก็ได้นะคะหรือยกมือไหว้เฉยๆไม่ต้องรดน้ำดำหัวเหมือนสมัยก่อนก็ได้ถ้าผู้สูงอายุเนี่ยทำตัวอย่างนี้ได้ปรับใจอย่างนี้ได้ลูกหลานเข้าใจก็จะไปในทางที่ดีขึ้นสร้างสรรค์มากนะคะแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งนั่งคิดแต่ว่าจะทำอะไรเพื่อฉันหรือเปล่าเนี่ย นะคะแล้วก็พร้อมจะน้อยอกน้อยใจอยู่เสมอตัดพ้อต่อว่ามองโลกแง่ร้ายอยู่เสมออันนี้เนี่ยก็จะนำไปสู่ความทุกข์ใจก็เราเลือกได้นะคะเป็นผู้สูงอายุที่เข้มแข็งทางจิตใจแล้วก็ลูกหลานก็ดูแลให้ถูกทางก็น่าจะดีกว่านะคะ ส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญมากเลยเราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงของทั้งตัวเราเองและก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราการเป็นผู้สูงอายุในยุคที่เราเคยเห็นมาก่อน สมัยเราเป็นเด็กสิ่งที่คุณปู่ย่าตายายได้รับจากลูกหลานสมัยโน้น จะไม่ใช่สิ่งที่ตัวเราซึ่งเป็นผู้สูงอายุแล้วจะได้รับจากลูกหลานของเรา เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถใช้เครื่องวัดรุ่นนั้นมาใช้กับรุ่นนี้ได้ ถ้าเราใช้มาตรวัดผิดเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกเป็นสุขได้ยากกว่าแล้วล่ะนะคะ ถ้าเรารู้จักวัยของตัวเรา รู้จักจุดแข็งของตัวเรา แล้วภาคภูมิกับจุดแข็งของเราใช้จุดแข็งในการดำเนินชีวิตได้ เราจะเป็นผู้สูงอายุที่มีความสุขประมาณหนึ่งแล้วนะคะ แล้วถ้าเรารู้จักที่จะกำจัดจุดอ่อน เปลี่ยนมุมมองเพื่อลบจุดอ่อนตรงนั้นไป เช่น สภาพสังคม สภาพครอบครัว ไม่ได้เอื้ออำนวยให้ลูกหลานจะวิ่งล้อมเต็มตัวเหมือนที่เราเคยวิ่งล้อมผู้ใหญ่ของเรา เราจะต้องอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นให้เป็น นะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับหนังสือ ใช้ชีวิตอยู่กับเทคโนโลยีให้มากขึ้น ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ มีภาวะของการพึ่งพิงลูกหลานให้น้อยลง เช่นกันค่ะ พึ่งพิงตนเองให้มากขึ้น พึ่งพิงเทคโนโลยีหรือระบบทางสังคมให้มากขึ้น โดยที่ไม่ไปเปรียบเทียบแล้วก็ ตัดสินว่านี่คือความเสื่อมถอยของสถาบันครอบครัว หรือนี่คือความเสื่อมถอยของสังคม แต่ต้องมองว่านี่คือการปรับตัวของคนทุกๆวัยไปสู่สังคมอนาคตด้วยกัน ถ้าเราไม่ปฏิเสธสังคมของระบบ รัฐสวัสดิการ ถ้าเราไม่ปฏิเสธเรื่องของระบบช่วยเหลือที่ไม่ได้พึ่งพิงเฉพาะครอบครัวเท่านั้น ถ้าเราไม่ปฏิเสธระบบของเทคโนโลยี แล้วก็ข่าวสารต่างๆที่เข้ามารายรอบเรา เราจะเป็นผู้สูงอายุที่ดูแลตัวเองได้ แล้วก็มีความสุขกับชีวิตของเราได้ค่ะ